สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยิ้มหรือยังคะ
ยิ้มยิ้มกันเถิดนะ ยิ้มนั้นพาคลายเศร้า ยิ้มทำให้คลายเหงา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านพบกับรายการสุขภาพจิตทางอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับโดยมีผมวุฒิพงศ์ ถายะพิงค์เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรซึ่งได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการสม่ำเสมอนะครับท่านเป็นจิตแพทย์รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงนายแพทย์ปริทรรศน์ศิลปกิจสวัสดีครับคุณหมอปริทรรศน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องของการจัดการการเมาค้างนะครับเมาค้างนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็มีวิธีการจัดการอย่างไรเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตอย่างไรวันนี้จะสนทนากันในรายการนะครับเรื่องของการจัดการเรื่องของการเมาค้างครับ การเมาค้างเป็นยังไงบ้างครับอาการนะครับของเบื้องต้นนะครับ
ครับ ก็ถ้าเอาตามความหมายจริงๆเลยที่ ทางการแพทย์หรือทางนักดื่มทั่วไปเข้าใจกันก็คือว่า คือหลังจากการดื่มหนัก ติดต่อกันหรือไม่ต้องติดต่อกันอะไรหลังจากคืนวันที่ เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ดื่มหนักๆเนี่ยนะ หรือว่าหลังจากที่หยุดดื่มหนักๆเนี่ยมันจะมีอาการที่
ครับ
ถ้าเป็นภาษา อังกฤษเขาเรียกเป็น hangover หรือคนไทยก็เรียก
อืม
hang อะไรอย่างเงี้ยนะคือ
ครับบางทีก็เรียกทับศัพท์ไปนะครับ
มันเป็นภาวะร่างกายที่มันฟื้นตัวจาก การดื่มหนักเนี่ยมันจะมีอาการหลายๆอย่างที่ทำให้ไม่สบายนะมันจะเป็น อ่อนเพลียเป็นปวดศีรษะเป็น บางคนก็มีคลื่นไส้อาเจียนมีใจสั่นมีอะไรเนี่ย ซึ่ง ก็คง แบ่งง่ายๆเป็น2อย่างคือเป็นอาการที่ เป็นผลจากการดื่มหนักเหมือนร่างกายเราโทรมจากพิษของแอลกอฮอล์
ครับ
อีกอาการประเภทหนึ่งก็คือเป็นผลจากอาการที่ไม่ได้รับแอลกอฮอล์
อืม
ก็เรียกว่ามันมีอาการอยากหรือว่าอาการถอนก็คือเหมือนกับว่า ร่างกายที่เคยได้รับแอลกอฮอล์ปริมาณเยอะๆมานานๆพอหยุดกระทันหันเนี่ยมันปรับตัวไม่ได้มันจะเหมือนตีกลับเนี่ยมันจะ
ครับ
มีอาการของระบบประสาทอัตโนมัติมันแปรปรวนอะไรต่างๆนะมีกระวนกระวายใจสั่นมีเหงื่อออกอะไรต่างๆแต่อันนี้มักจะเกิด ช้ากว่าหรือว่า อาจจะวันสองวันไปแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอาการ hangover ธรรมดาที่เกิดจากการดื่มหนักเนี่ยจะเป็นปวดศีรษะนะเหมือนไม่สบายเพลียลุกไม่ขึ้นอะไรต่างๆการ
อืม
หยุดหรือลดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ลงเนี่ยถึงแม้จะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเนี่ยแต่ก็สร้างปัญหาพอสมควร
ครับ
นะไม่ได้หมายความว่าอย่าหยุดนะคือยังไงก็ต้องหยุดต้องลดแต่ว่าเพียงแต่ว่าการหยุดการลดตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องมีการจัดการเหมือนกันนะ
อืมครับ
ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่า ถ้าจัดการไม่ถูกวิธีเนี่ยอันตรายถึงตายนะครับ
ครับ
บางรายนี่มันแบบ ถ้าจะใช้ภาษาแบบ ธรรมดาแบบชาวบ้านคือมันไฟธาตุมันแตกหรือมันเหมือนกับมันลมปราณมันตีกลับมันเกิดอาการปั่นป่วนแบบชนิดรุนแรงที่ทำให้
อืม ครับ
เกิดอาการที่ทั้งร่างกายและจิตใจแบบ ปั่นป่วนไปหมดเลยถึงขั้นอันตรายที่ บางรายถ้าไม่ได้รับการรักษาดีๆเนี่ยมีชักมีหมดสติเสียชีวิตอะไรบางรายก็มีคลุ้มคลั่งเป็นอะไรไปก็มีนะ
อ๋อครับ เรียกว่าลงแดงได้ไหมครับหรือ
ก็ทำนองนั้นแต่มันแรงมันแรงกว่าลงแดงอีกนะ
อย่างงั้นครับ อ๋อแรงกว่านั้นอีกนะครับอืม
คือมันไปทุกระบบเลยเนี่ย
อ๋อครับ
การรับรู้ความคิดสติร่างกายต่างๆมันปั่นป่วนไปหมด
ครับ
มีอาเจียนมี ท้องเสียมีไข้สูงมีใจสั่นมี เหงื่อออกมีคือมันปั่นป่วนไปหมดจนบางทีร่างกายรับไม่ได้จนพวกที่นี้พวกที่เขาดื่มมานานๆเนี่ยร่างกายเขาทรุดโทรมอยู่แล้วเนี่ยพอมาเป็นอย่างนี้เข้าเนี่ยก็
ครับ
มันร่างกายมันก็รับไม่ไหวก็ทำให้เสียชีวิตได้นะ
ดังนั้นถ้าคนที่ดื่มมานานๆแล้วก็ ดื่มมาสม่ำเสมอหรือว่าอาจจะไม่นานแต่ว่าดื่มระยะหนึ่งแต่ว่าดื่ม
ติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอครับ
ติดต่อกันแล้วก็
ในปริมาณค่อนข้างเยอะ
ดื่มเยอะ ครับแล้วอยู่ๆก็หยุดนี่มีโอกาสเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ครับมีเลยครับ
อืมแต่คนก็ เพราะฉะนั้นในการดื่มสุราเนี่ย การที่จะหยุดถ้าดื่มไปถึงขั้นหนึ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าติดหรือว่าดื่มมากเนี่ยการจะหยุดจะต้องมีวิธีการที่ถูกต้องใช่ไหมครับที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ฟังจำนวนไม่น้อยก็ยังไม่ทราบนะครับนึก
ใช่ครับ คือที่เป็นห่วงเพราะว่าที่ผมได้ติดตามข่าวอยู่ที่มักปรากฏเนี่ยเราก็เสียดายนะอย่างเช่น
ครับ
บางคนก็ ไม่สบายไงเคยดื่มอยู่วันไม่สบายก็หยุดดื่มนอนพักอยู่ที่บ้านเนี่ย
อ๋อ
ทางคนที่บ้านก็ดีใจโอ้ไม่ไปดื่มแล้วเนาะอะไรอย่างนี้นะดีใจ
ครับ
แต่ที่ไหนได้เขาไม่นานเขาก็อาจจะเกิดอาการเจ็บอย่างหนักนะแล้วก็ ถ้าส่งโรงพยาบาลทันก็ดีถ้าบางทีบางรายก็เสียชีวิตไปอะไรไปเช่นเหมือนกับ หลับตายไปเลยอะไรอย่างนี้ก็มีนะจริงๆแล้วก็คือหัวใจวายตายในช่วงกลางคืนไม่มีใครทราบหรือบางรายก็
อ๋อครับ
ไป มีคดีไปบังเอิญช่วงที่เมาหรือเกิดเหตุอะไรต่างๆก็ถูกดำเนินคดี ก็ถูกจับตัวไปแล้วก็ไปกุมขังไว้ที่สถานีตำรวจหรือที่เรือนจำเนี่ยแล้วไปเกิดอาการนะเมื่อไม่นานนี้ก็มีที่เป็น
อ๋อ
คดีอะไรเมาแล้วขับหรือขับรถอะไรชนสักอย่างก็ถูกจับไปดำเนินคดี
ครับ
แล้วเขาก็ไปลงแดงเสียชีวิตในการคุมขังนะ
อืม
ซึ่งเราอ่านแล้วเราก็เศร้าใจว่าจริงๆแล้ว ก็นี่ก็ต้องวิงวอนผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยว่าถ้า ท่านควบคุมตัวผู้ที่เคยดื่มเหล้าหนักๆมาเนี่ย ไว้ในความดูแลเนี่ยขอให้ระวังว่าถ้าเกิดตรงนี้ขึ้นเนี่ยมัน อันตราย
อันตรายถึงชีวิตนะครับ
เขาไม่ควรถึงขั้นต้องโทษเขาคงไม่ได้ถึงประหารชีวิตแต่ว่าเขาต้องเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าความที่ไม่ทราบไม่รู้กันทั้งญาติทั้งเจ้าหน้าที่ที่อะไรต่างๆอันนี้เราก็ต้องดูแล
อืม ครับ
ซึ่งมันรักษาได้มันไม่ยากนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับที่ เราจะเสียใจถ้าเรารู้ว่ามีใครสักคนที่ตั้งใจที่จะ ตัดสุราหรือจะเลิกเหล้าเนี่ยแต่ว่าไม่รู้วิธีการแล้วก็ไปเสียชีวิตซะเนี่ยน่าเสียดายมากและเสียใจนะครับ
ครับ คือ สำหรับสุราแล้วเนี่ยการหักดิบนี่ไม่แนะนำเลยนะครับ
ครับ
ยกเว้นดื่มปริมาณไม่มากแล้วค่อยๆลดการดื่มลงแล้วเขาเป็นคนสุขภาพดีแข็งแรง แต่ถ้าคนที่ดื่มมานานๆแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วไปหักดิบเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่แนะนำเลยอันตรายมากครับ
อืม ครับ
มันอันตรายกว่าเฮโรอีนเพราะว่าเฮโรอีนนั้นมันก็อาจจะมีความทุกข์ทรมานจริงแต่ตัวอันตรายที่แท้จริงมันน้อยกว่าการ
อืม ทีนี้ก่อนจะไปถึงวิธีการจัดการการเมาค้างหรือว่า
หยุดดื่ม
วิธีที่จะเลิกสุราแล้วก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายเนี่ย จะเรียนถามคุณหมอปริทัศน์ก่อนถึงนั้นว่า ดื่มยังไงถึงเรียกว่าเข้าขั้นที่อันตรายละหรือเข้าขั้นเสี่ยงหรือเข้าขั้นจะติดเนี่ยครับมีเกณฑ์ง่ายๆที่จะให้คุณผู้ฟังได้ตั้งข้อสังเกตกันว่าเนี่ยเราดื่มมาเอ๊ะอย่างนี้ไม่เข้าท่าแล้วนะเริ่มจะอันตรายอย่างเงี้ยครับ
คือ ถ้าที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ อันที่หนึ่งคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันมีอาการไม่ค่อย ปกติอาจจะเช่นยัง มีความรู้สึกไม่สงบมีความรู้สึกกระวนกระวายนะมันสั่นๆ
ครับ อืม ครับ
นะสมาธิสมองอะไรไม่ค่อยนิ่งเนี่ยถ้าเราก็พอดื่มไปนิดนึงหายหมดเลยสบายดีแล้วไปทำงานทำการได้อันนี้แน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม ครับถ้าไม่ได้ดื่มนี่เรียกว่าไม่กระปรี้กระเปร่า
ครับแต่ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นก็อาจจะเป็นว่า
อืม
มีคนใกล้ชิดบ่นแล้วบอกว่าเอ้ยเลิกซะดีไหมอะไรเงี้ยดื่มเยอะไปมั้งอะไรเงี้ยคือมีคนใกล้ชิดเขาเริ่มบ่นละ
ครับ ฮะ
แสดงว่าการดื่มของเราเนี่ยมันทำให้เขาเดือดร้อนมันทำให้เขาเป็นห่วง
ครับ
เพราะถ้าเราดื่มในปริมาณที่พอดีไม่เดือดร้อนไม่มีใครเขาก็มีใครว่ากันใช่ไหม
ครับ
นะเพราะนั้นอันที่คนใกล้ชิดเริ่มถามเริ่มทักว่าให้ลดปริมาณการดื่มหรือเลิกดื่มอันที่สามตัวเราเอง
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเลิก นะ คิดอยู่บ่อยๆว่าอยากจะเลิกอยากจะเลิกแล้วเพราะแสดงว่าเราเองก็รู้ตัวแล้วว่ามันไม่ดีแล้วมันอาจจะ
อืม ครับ
มันมากไปแล้วนะและอันต่อมาก็คือพยายามเลิกแล้วไม่สำเร็จ
อ๋อครับ
พยายามหลายทีแล้วมันไม่สำเร็จทุกทีเลยหรือ ตั้งใจจะดื่มแค่นิดเดียว
ครับ
กลายเป็นว่าเช่นตั้งใจจะดื่มแค่แก้วเดียวกลายเป็น เมาไม่รู้เรื่องไป
อืม
นะ
แล้วการเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนี่เกี่ยวไหมครับ
แล้วก็ต่อมาก็คือว่าทั้งที่หมอห้ามสุขภาพไม่ดีก็ไม่ยอมเลิกเคยถูกจับเมาแล้วขับ
อ๋อ
ศาลสั่งให้คุมประพฤติแล้วก็ยังกลับไปอีกอะไรคือเนี้ยคือมันก็
ครับ อืม
คือ มีเหตุผลตั้งเยอะแยะที่ต้องควรจะหยุดแล้วแต่ก็ยังหยุดไม่ได้อย่างนี้ควรจะรีบมาแล้วครับเพราะแสดงว่าเข้าขั้นแล้วเรียกว่าเป็นติดสุราหรือเรียกว่าพิษสุรา
ครับ อืม ครับ
เรื้อรังแล้วนะ
อืม
ก็สรุปว่ามีคนรอบข้างก็แล้วตัวเองก็แล้วร่างกายตัวเองก็แล้ว นะมี คนอื่นมี ทางเจ้าหน้าที่ทางหมอแนะนำก็แล้วก็ไม่สำเร็จอันนี้ นะอันนี้ก็คงต้องรีบมา
อืม
รับการบำบัดแล้วเพราะว่าอย่าไปคิดว่า อยู่ที่ใจแล้วแสดงว่าเปรียบเหมือนคุณว่ายน้ำไม่เป็นแล้วคุณตกน้ำแล้วตอนนี้คือคุณจะรอดอย่างเดียวคือให้คนอื่นเขาช่วย
ครับ
นะอย่าไปคิดว่าตัวเองจะว่ายน้ำเข้าฝั่งเองได้หมดสิทธิ์ครับอันนี้
คือตัวเองก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่า
ครับคือปัญหาคือที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า คนที่ติดสุราจำนวนไม่น้อยทีเดียวหรือรวมทั้งญาติหรือคนใกล้ชิดด้วยมักจะคิดว่าอยู่ที่เขาอยู่ที่ตัวเขา แต่เราต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นติดสุราแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าติดยิ่งติดเรื้อรังติดหนักๆเนี่ยมันก็เหมือนคนที่ไปเรืออับปางกลางทะเลอ่ะ
ครับ
คุณไม่มีทางเข้าฝั่งเองได้แล้วยกเว้นว่ามีหน่วยไปช่วยเหลือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเป็นเรื่องที่ ต้องเข้าใจเลยว่ามันสถานการณ์มันเป็นเรื่องที่ให้เขาแก้เองไม่ได้แล้ว
ครับ
นะแต่แน่นอนว่าคนอื่นไปช่วยแก้ก็ตัวเขาเองก็ต้องให้ความร่วมมือด้วย
ครับ
ในโดยยิ่งในระยะหลังจากที่ฟื้นตัวจากการพ้นระยะเมาหรือเมาค้างหรือถอน อาการถอนพิษไปแล้วเลยนะ
ครับ นั่นก็เป็นสัญญาณของคนที่ดื่มแล้วจะเริ่มรู้สึกได้ว่าตัวเองเริ่มจะติดสุรานะครับก็ ตั้งข้อสังเกตดูตามที่คุณหมอปริทัศน์ได้แนะนำให้ฟังนะครับซึ่ง ถ้าเราตั้งข้อสังเกตอย่างนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปช่วยเหลือกันได้ทันท่วงทีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของความเข้าใจที่ถูกต้องก็คือ เข้าใจหลายคนเข้าใจว่าให้เขาเลิกเองเพราะว่าดื่มเองก็เลิกเองมันอยู่ที่ใจว่าจะเลิกหรือไม่เลิกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นณรายการนี้ขอย้ำเลยครับขอให้เข้าใจว่าคนที่ติดสุราหรือมีแนวโน้มที่จะติดดังที่ได้บอกไปตะกี้เนี่ยต้องได้รับการช่วยเหลือครับไม่เลิกเองไม่ได้ครับเป็นเรื่องที่ยาก
ก็พูดให้ตายยังไงก็ไม่ได้ครับ
ครับต้องช่วยเหลือเหมือนเปรียบเทียบเหมือนที่ว่าขับเรือไปกลางทะเลแล้วเนี่ยต้องมีหน่วยกู้ภัยไปช่วยนะเพราะนั้นเนี่ยท่านต้องตระหนักนี้มีสำคัญมากๆนะครับแม้ผมจะพูดกับหมอพิพัฒน์แค่ 3-4 ประโยคในตัวนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะครับที่คุณต้องพามารักษาหรือคุณต้องเข้ามารักษานะครับเพราะช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วก็เพื่อช่วยกันแล้วก็จะทำให้การแก้ปัญหาได้ดีขึ้นนั่นเป็นเรื่องสำคัญเบื้องต้นนะครับอันนี้จะพักรายการสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาพูดว่าเอาละเมื่อจะต้องจัดการการเมาค้างทั้งระยะยาวที่จะเลิกเนี่ยกับการเมาทั่วๆไปแล้วก็ตื่นเช้ามาที่บอกรู้สึกแฮงก์เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับพบกันในช่วงที่2ของรายการครับพักครู่เดียวครับ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
คุณผู้ฟังที่เคารพครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการสุขภาพจิตทางอากาศมีผมวุฒิพงศ์ ถายะพิงค์กำลังนั่งสนทนาอยู่กับนายแพทย์ปริทรรศน์ศิลปกิจจิตแพทย์รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงนะครับกำลังสนทนากับคุณหมอปริทรรศน์เรื่องของการจัดการการเมาค้างนะครับเอาละครับช่วงที่2ของรายการก็จะเรียนถามคุณหมอนะครับว่าการจัดการการเมาค้างผมจะเรียนถามเป็น2ประเด็นครับอันที่1ก็คือว่าการตัดเมานะฮะก็คือคนที่ติดแล้วเนี่ยมาจัดการนะเบื้องต้นนะควรจะอะไรอย่างไรกับอันที่2ประเด็นที่2ก็คือคนที่เมาทั่วๆไปที่ว่าตื่นมาแล้วปวดหัวที่บอกว่าแฮงนะควรจะทำยังไงนะ2ประเด็นหลักครับประเด็นแรกก็คือ คนที่เมาเยอะๆแล้วก็จะ จัดการจะตัดเนี่ยทำยังไงกันดีครับ
ถ้าดื่มไม่จัดมากแล้วก็ยังดื่มมาไม่นานเนี่ยอันนี้ยังพอมีทางที่จะเลิกเองได้ถ้าแล้วก็มีความสามารถในการควบคุมตัวเองสูง มีเงื่อนไขทางสังคมสิ่งแวดล้อมเช่นมีคนดูแลมีคู่สมรสมี คนสนิทอะไรที่เขาคอยช่วยดึงช่วยอะไรให้กำลังใจแล้วก็สถานที่ วงการทำงานเขามีการรณรงค์หรือมี ระบบที่ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะค่อยๆลดแล้วก็เลิกเองได้โดยไม่อันตรายนะ
ครับ
แต่ว่าถ้ารายที่ดื่มจัดๆดื่มนานๆแล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยไปอยู่ในวงการอยู่ในแหล่งที่เขาดื่มกันเยอะๆอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ก็ อันนี้ก็ลำบากนิดนึงนะเพราะว่าโอกาสสำเร็จยากนะถ้าไม่ได้รับการ
อืม
บำบัดโดยความช่วยเหลือของทางสถานบำบัดต่างๆนะ
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามในระหว่างที่ยังเลิกดื่มไม่ได้ข้อแนะนำเบื้องต้นก็คือว่า น่าจะมีวันหยุดบ้างนะ หยุดดื่มอาทิตย์ละวันหรือ2วันแล้วก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกินที่ว่า ถ้าทานไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็อาจจะต้องเสริมวิตามินโดยยิ่งในกลุ่มวิตามิน B B1 B6 B12 อะไรอย่างเงี้ย นะก็พอช่วยได้ที่จะช่วย บรรเทาอาการ ลดความเสียหายจากระบบร่างกายที่เกิดจากการขาดสารอาหาร
ครับ
นะอันนี้ก็ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้า ก็ต้องมารับการบำบัดถ้าลดเลิกเองได้ไม่สำเร็จนะครับ หรือว่ากรณีที่ หยุดดื่มกระทันหันด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ย ก็ขอให้ระวังอาการ ลงแดงอย่างที่กล่าวไปแล้วแน่นอนว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่เกิดแต่ว่าถ้ารายไหนที่เกิดแล้วเนี่ยจะรุนแรงมันค่อนข้างมากแล้วเราไม่รู้เราทำนายไม่ได้นะ แต่บางรายก็ชัดเลยว่าคราวที่แล้วก็อย่างเงี้ยคือหยุดดื่มแล้วเกิดอาการไม่สบายเลยมากๆก็เลยรู้ว่าคราวนี้ถ้าหยุดดื่มอีกเนี่ยก็น่าจะเกิดต้องรีบ
ครับ
พาไปรับการบำบัดรักษา
อืมครับ คือต้องรีบมารักษาแล้วก็หรือพอก่อนตอนจะเริ่มต้นก็คืออาจจะพยายามหยุดดื่มอาทิตย์ละวันหรือ2วันใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ควรจะมารักษา
ครับ
ทีนี้อาการของคนที่ดื่มแล้วก็จะหยุดเลยเนี่ยคือจะมีทุกระบบใช่ไหมคุณหมอเท่าที่คุณหมอเจอที่เด่นๆอยากให้เขาได้ตั้งข้อสังเกตครับว่า
ส่วนใหญ่จะเกิดอาการวันหรือ2วันไปแล้วจะเริ่มจากการกระวนกระวายนอนไม่หลับนะ
ครับ อ๋อก็คือประมาณวันหรือวันแรกนี่ก็ยังรู้สึกธรรมดาๆอยู่ใช่ไหมครับ
คือ หลัก ง่ายๆคือว่า ตอนที่ดื่มเนี่ยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์มีต่อร่างกายยังไงตอนหยุดมันก็จะตีกลับไปด้านตรงข้ามเช่นดื่มเหล้าแล้วนอนหลับสบายผ่อนคลายเพราะนั้นถ้าไม่ได้ดื่มมันก็จะกลายเป็น
อ๋อ นอนไม่หลับ
กระวนกระวายนอนไม่หลับอย่างเงี้ย
กระวนกระวายอืมครับ
ครับ
ครับ
เช่นตอนดื่มเหล้าแล้วก็ต้องทำให้เจริญอาหาร นะกินข้าวได้กินเหล้าแล้วกินข้าวได้ถ้าหยุดมันก็จะเป็นเบื่ออาหารนะมีคลื่นไส้อาเจียน
อ๋อ ครับ
นะแล้วก็ ระบบประสาทอัตโนมัติที่ตอนดื่มเหล้ามันไปทำให้ไปกดประสาทเพราะนั้นตอนหยุดมันก็จะตีกลับระบบประสาทตอนนั้นก็จะแปรปรวนมี
อ๋อ
ชีพจรเร็วมีเหงื่อออกมีตัวร้อนอะไรต่างๆนะกล้ามเนื้อเกร็งนะ
ครับ อ๋อครับครับเช่นตอนดื่มอาจจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วคึกคักสนุกสนานพอเลิกดื่มก็กลายเป็นซึมเศร้าไปอะไรเงี้ยเหรอครับ
อันนั้น ตอน ดื่มนี่ส่วนใหญ่ไม่ได้กระปรี้กระเปร่าจะ ช่วงแรกๆที่เริ่มเมานิดๆเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนปล่อยเหมือนปลดปล่อย
ครับ
เพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นตัวกดประสาทแต่เมื่อกดนิดๆเนี่ยมันจะทำให้ไปกดส่วนจิตสำนึกไปกดสติสัมปชัญญะก็ทำให้ปล่อยสัญชาตญาณปล่อยอารมณ์ออกมานิดหนึ่งก่อนหลังจากนั้นถ้าดื่มต่อก็จะเริ่มกดต่อก็คือซึมเลย
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาหยุดมันก็จะตีกลับกลายเป็น กระวนกระวายกลายเป็นวิตกกังวลนะพูดมากแล้วก็อาจจะมีหลอนมีอะไรได้
ครับ อืมครับ นั่นก็คือจะต้องรีบมาพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะทำการรักษาโดยทั่วๆไปแล้ววิธีการจัดการด้านการรักษาทำยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยเราก็ต้องให้ยาเข้าไปแทนแอลกอฮอล์
ครับ
นะพอเอาแอลกอฮอล์มันออกไปมันเหมือนมีตีกลับเราก็ต้องเอายาเข้าไปแทนซึ่งปลอดภัยโดยแพทย์จะเป็นคน ปรับปริมาณยาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายขณะนั้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดยาลงนะ
อืม
ยาก็เป็นยาใช้ยาระงับประสาททั่วๆไปซึ่ง
ครับ
โรงพยาบาลเกือบทุกโรงพยาบาลทุกแห่งในประเทศไทยมีนะเพียงแต่ว่าบางแห่งก็อาจจะชำนาญมากในบางแห่งก็อาจจะยังไม่ค่อยชำนาญแต่เราก็ทำหลักสูตรนี้ทำคู่มือทำการอบรมทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลทีมเนี่ยให้จัดการตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ทำกันได้แล้วแต่บางแห่งอาจจะยังไม่ชำนาญแต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็จะส่งต่อไปในที่ที่เขาทำได้นะ
อืม ครับ ครับ นั่นก็คือต้องมีวิธีการให้ยาทดแทน
นอกจากนี้บางรายที่เขา เกิดอาการลงแดงแล้วขึ้นไส้อาเจียนแล้วก็สับสนทานไม่ได้เขาก็อาจจะให้ น้ำเกลือบวกวิตามินบางรายก็อาจจะให้อาหารเหลวทางสายยางอะไรนี้ก็ช่วยในระยะแรก
ครับ
หลังจากที่ รู้สึกตัวดีฟื้นขึ้นมารู้เรื่องรู้ราวดีก็ค่อยเปลี่ยนเป็นให้อาหารทางการ ทางปากให้เขารับประทานเอง
ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของการพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องของการที่จะตัดสุรานะครับแล้วสำหรับคนที่ดื่มในสังคมทั่วๆไปหรือครับที่อาจจะยังรู้สึกว่าตัวเอง ยังไม่เข้าขั้นติดหรอกแต่ว่าดื่มทีไรดื่มหนัก จนตื่นเช้ามาเนี่ยไปทำงานไม่ไหวหรือปวดหัวอะไรเงี้ยครับตรงนี้จะมีวิธีจัดการยังไงครับ
ก็ คงต้องย้อนกลับไปดูว่ามันเป็นเพราะว่าหลายคนจะปฏิเสธว่าไม่ได้หนักนะ
ครับ
แต่ถ้าขนาดดื่มหนักจนมีผลกระทบต่อการทำงานแล้วเนี่ยถ้านานๆทีนึงคงอาจจะยังไม่เป็นไรแต่ ถ้ามันหลายทีแล้วเนี่ยนะมันก็คงจะ ต้องพิจารณาแล้วว่าคงอาจจะเป็นติดสุราแล้วแต่ถ้านานๆทีนึงเช่น หลายๆเดือนทีนึงนี้นะแล้วก็ ตื่นเช้ามาแล้วมันมีอาการเนี่ยอันนี้ก็โดยหลักทั่วไปก็ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำให้ จิบกาแฟนะเพราะว่ามันช่วยลดอาการปวดหัวหรือว่า ดื่ม ถ้ามันทานอะไรไม่ค่อยได้มากก็อาจจะดื่มเป็นน้ำผลไม้น้ำเกลือแร่อะไรต่างๆนะ
ครับ
ก็ แล้วก็ ถ้ามัน มีอาการอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยก็จะต้องทานพวกวิตามินอะไรที่เสริมบำรุงประสาทอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ช่วยได้นะ
ทีนี้คนที่เมาค้างเนี่ยเขามักจะบอกว่ามีอาการปวดหัวเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับคุณหมอครับ
คง
ตื่นเช้ามาแล้วมันมึน
คือก็มีหลายคำอธิบายก็พบว่า
ไม่กระปรี้กระเปร่านะครับ
เครื่องดื่มบางชนิดเนี่ยโดยยิ่งถ้าเป็น สุราแช่เนี่ยในกลุ่มที่เขาเรียกว่าไม่ได้มีการกลั่นเนี่ย ที่เห็นชัดๆก็คือไวน์เนี่ยนะ
ครับ
พวกนี้เนี่ย มันจะมีสารที่เกิดจากการหมักติดมาด้วย
อืมครับ
นะแล้วสารบางตัวเนี่ยบางคนมันมีฤทธิ์ทำให้ปวดศีรษะได้ นะแต่ถ้าเป็นสุรากลั่นเลยเนี่ย มันมีแต่แอลกอฮอล์เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นก็ได้อันนี้ ก็มีคำอธิบายอยู่บ้างแต่ก็ไม่ค่อย จะสำคัญมากครับก็คือคุณทานตัวไหนแล้วคุณปวดก็ต้องเลี่ยงนะหรือว่าถ้ามันเกิดไปแล้วก็รักษาไปอะไรไปแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆมันก็ไม่ดีเนี่ย
ครับแล้วก็ สังเกตได้ว่าคนที่เมาค้างเนี่ยมักจะปวดหัวมึนหัวแล้วก็รับประทานยาแก้ปวดกันแล้วก็ดื่มน้ำหวานเข้าไปเยอะๆมันช่วยได้ไหมครับหรือช่วยได้อย่างไรครับกรณีดื่มน้ำหวานเข้าไปเนี่ย
คือน้ำหวานนี่มันช่วยได้เพราะว่า น้ำตาลมันช่วยทำให้สดชื่นนะเพราะว่าสมองมนุษย์เราเนี่ย บริโภคน้ำตาลเป็นหลักนะฮะ
ครับ
สมองต้องการกลูโคสปริมาณเยอะนะเพราะนั้นแล้วมัน
อืม
น้ำปริมาณมันย่อยง่ายนะก็มันดูดซึมได้เร็วนะมันแทบจะไม่ต้องย่อยเลยมันดูดซึมได้เลยมันก็ไม่เป็นภาระต่อ ระบบทางเดินอาหารนะไม่เป็นภาระต่อการย่อยแล้วมันก็เอาไปใช้งานได้ทันที
ครับ
เพราะฉะนั้น เราก็พบว่าเครื่องดื่มบางชนิดที่พยายาม ขายเพื่อให้สำหรับคนที่ดื่มเหล้าเนี่ย ก็จะมีใช้หลักการนี้คือเขาจะมีส่วนประกอบหลักก็คือมีน้ำตาลกับมีวิตามินอะไรแล้วก็ สารแต่งกลิ่นแต่งรสอะไรท่านหน่อยนึงเท่านั้นเองครับซึ่งจริงๆแล้วน้ำผลไม้ธรรมดาเนี่ยนะแล้ว
ครับ
ก็สามารถดื่มได้แต่ว่าสำหรับนมนี่ไม่แนะนำเพราะว่ามันเป็นของเหลวจริงแต่จริงๆพอเข้าไปในกระเพาะแล้วมันตกตะกอนกลายเป็นของแข็ง แล้วมันก็ย่อยยากพอสมควร
อืม ครับเพราะนั้นก็ ควรจะดื่มพวกน้ำหวาน
ครับ
นะครับ
น้ำผลไม้ก็ได้
น้ำผลไม้นะครับ
เขาได้วิตามินนั่นแหละ
ก็จะทำให้การเมาค้างนั้นอาการดีขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
สำหรับพวกซุปนี่ยังไม่แนะนำเพราะมันมีตัวโปรตีนอยู่ซึ่งโปรตีนเนี่ยมันเป็นภาระให้กับตับต้องจัดการ
อ๋อครับ
นะเอาไว้ทีหลังไว้ฟื้นดีแล้วค่อยทานก็ได้เพราะโปรตีนเรายังมีสะสมอยู่ ในตับในกล้ามเนื้อในอะไรเยอะอยู่มันยังไม่จำเป็นแล้วมันก็ยังตอนนั้นมัน ต้องการน้ำตาลมากกว่า
ครับเพราะฉะนั้นคนที่เมาค้างเนี่ยควรจะดื่ม เครื่องดื่มที่ดูดซึมง่าย
ครับ
ที่เป็นน้ำตาล
น้ำเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยนะที่มี
ประเภทเกลือแร่และน้ำตาล
น้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
นะครับเพราะว่าจะอันนี้จะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดฟื้นตัวกระปรี้กระเปร่าได้เร็วใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่เมาค้างเนี่ยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองร่างกายแปรปรวนแล้วก็ปวดหัวแล้วก็ดูไม่แข็งแรงความจริงก็เรียกว่าร่างกายเนี่ยได้รับผลกระทบจากการดื่มสุราชัดๆใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ครับก็เห็นชัดอยู่นะครับว่าร่างกายเนี่ยก็สูญเสียความสมดุลไปจากการดื่มสุรานะครับนั่นก็คือบางทีเนี่ยสังคมมักจะพูดเรื่องเมาค้างเมาค้างเห็นเป็นเรื่องธรรมดามาก
ครับ
แต่ว่าตรงนี้มันน่าจะมองเห็นว่ามันเป็นสัญญาณของร่างกายที่แปรปรวน
ครับ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย พอเขาตื่นเช้ามาเขาจำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
แล้วเขาก็คิดว่าเรื่องปกติผมบอก
อืม
อันนี้ทางการแพทย์เราเรียก black out เมื่อไหร่มี black out แสดงว่าคุณดื่มหนักแล้วมีปัญหาแล้วเพราะว่าการ
ครับ
black out นี่เป็นอาการหนึ่ง ในเกณฑ์ที่จะบอกว่า เป็นภาวะร้ายแรงนะคือง่ายๆคือเวลาคนที่บางคนที่ดื่มไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันแอลกอฮอล์มันจะไปกดสมองจนระบบความจำเขาเสียไป
ครับ
แล้วเขาจะจำไม่ได้ว่าเมื่อวานนี้เขาทำอะไรไป
อืม
ตอนที่ดื่มนะหลังจากดื่มแล้วเนี่ย
ครับ
ตื่นเช้ามาจำไม่ได้เลยเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณอันตรายซึ่งบางคนไม่ทราบนะเขาพอผมทักเขาบอกอ้าวเหรอ มันร้ายแรงขนาดนี้เราบอกอ้าวร้ายแรงสิเขา
ครับ
ไม่นึกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ
อืมครับเพราะนั้นก็ตั้งข้อสังเกตไว้ให้ดีนะครับแล้วก็จะได้ระมัดระวังกันหลังจากที่เมาแล้วถ้ามีอาการเมาค้างก็ควรดื่มน้ำหวานเข้าไปนะครับจะได้กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาวันนี้นะครับผมวุฒิพงษ์ ถายะพิงค์และนายแพทย์ปริทรรศน์ศิลปกิจจิตแพทย์จากโรงพยาบาลสวนปรุงก็ฝากข้อคิดแก่คุณผู้ฟังไว้นะครับว่าการดื่มสุรานั้นเนี่ยนำมาซึ่งผลเสียเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าติดสุราหรือมีแนวโน้มที่จะติดดังที่ได้อธิบายไปก็ให้รีบมาพบแพทย์ซะนะครับแล้วก็รับการรักษาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับลำบากมากเพราะนั้นเนี่ยให้ขอให้เข้าใจเลยครับว่าคนที่ติดสุราหรือมีแนวโน้มจะติดแล้วเนี่ยต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบครับอย่าไปปล่อยให้เขาช่วยเหลือตัวเองครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการช่วยกันอย่างเป็นระบบก็จะน่าจะช่วยกันแก้ปัญหาได้นะครับ วันนี้ผมวุฒิพงษ์ ถายะพิงค์ขอบคุณคุณหมอปริทรรศน์ศิลปกิจเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาให้เกียรติกับทางรายการ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยิ้มหรือยังคะ
ยิ้มยิ้มกันเถิดนะยิ้มนั้นพาคลายเศร้า ยิ้มทำให้คลายเหงายิ้มพาเราเพลินใจ ยิ้มนั้นพาสุขล้ำทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย ยิ้มให้กันทีไรเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ส่งยิ้มส่งยิ้มให้กันเป็นสื่อสัมพันธ์ผูกมิตรไมตรี ส่งความรักผ่านรอยยิ้มที่ยินดี จากวันนี้เราจะยิ้มให้แก่กัน ยิ้มยิ้มเธอและฉันยิ้มให้กันทุกวัน ยิ้มพาใจสุขสันต์สร้างสัมพันธ์สดใส ยิ้มจะสร้างความหวังเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ยิ้มให้กันที่ใดโลกสดใสสวยงาม